เลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ เจ็บแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการเธอจากไปแล้วเหลือเพียงความอ้างว้างโอ้โห
อืม
เจ็บปวดมาก
กวีกวี ข้อหนึ่ง
ร้องให้
ร้องให้ใคร
ไม่รู้ เคย ไม่เคยมีคนทำให้เจ็บ โอ้ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ถ้าร้องร้องให้แฟนเก่า
เดี๋ยวจูนจูนก่อนจูนก่อนจูนก่อน รู้ว่าปล่อยมุกแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะ ไม่จำเป็นต้องมีทุกประสบการณ์ถึงจะเป็นนักแสดงได้ ไม่งั้นคุณเล่นฉากข่มขืนต้องทำไง วิ่งเข้าเรือนจำบางขวางพี่ซะหน่อยอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่เปล่าถูกปะคะต้องเล่นเป็นฉากตายไปไงตายก่อนชาติหน้ากลับมาเล่นใหม่ไม่ต้อง เราอะค่ะในตัวของเรามันมีความรู้สึกทุกอย่างที่เรา สามารถหาเราต้องหาแก่นของความรู้สึกให้เจอแก่นของความรู้สึกอ่ะถ้าจะเมื่อกี้พูดในเรื่องของคำว่าข่มขืนคนที่ถูกข่มขืนมันมีความอะไรเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้างพูดสิ แค้นเจ็บปวด อับอายทรมานนะคะ โศกเศร้าเสียใจสูญสิ้น สูญสิ้นสูญเสียถามว่าเราในมนุษย์ สามารถจินตนาการถึงความรู้สึกเหล่านี้ได้ไหมได้หมด นะ นะเราสามารถจินตนาการในสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นได้ค่ะหนูไม่เคยถูกทิ้งลองคิดดูสิคะแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเขาทิ้งคุณจริงๆ เออ
จึกเลย
เข้าใจไหมแล้วมันจี๊ดกว่าเพราะว่าในชีวิตจริงของเราค่ะเราใช้เวลากับการจินตนาการสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจึงทำให้เราเกิดความรู้สึกต่างๆสมมุติคนพูดไม่ดีกับเราแค่ครั้งเดียวเรากลับมาคิดซ้ำคิดซ้ำมันทำให้เราเจ็บแล้วเจ็บเล่าเจ็บแล้วเจ็บเล่า นะคะเหมือนกันเราอะค่ะไม่ทำอย่างนั้นในชีวิตจริง นักแสดงยิ่งเห็นความรู้สึกเร็วเท่าไหร่เราจะในชีวิตจริงเราจะตัดอารมณ์เร็วขึ้น ไม่เอามาเปลอะในชีวิตแต่เราเอามาใช้ในการแสดงเอามาเป็นตัวแทนของความเจ็บปวดทำไมคนถึงอยากดูนักร้องที่ดีทำไมคนถึงอยากดูนักแสดงที่ดีเพราะคือพวกคือกลุ่มคนที่ถ่ายทอดความเจ็บปวดแทนพวกเขา เพราะในชีวิตจริงของพวกเขาเขาต้องเก็บความเจ็บปวดของเขาไว้แต่มีใครสักคนที่เอาความเจ็บปวดนั้นระบายออกมาคือคุณทำหน้าที่แทนพวกเขาดังนั้นคุณต้องจริงลงไปที่ความรู้สึกของคุณให้มากที่สุด นะคะอ่ะลองดูคุณร้องเพลงนี้ให้ใครคะลูก
แบบ เออเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูยังรู้สึกอะไรกับเขาอยู่ปะ
ก็ ก็เคยมีคนหนึ่งครับแต่ทิ้งไปมีคนอื่น
แล้วเรายังตอนนี้เรายังรู้สึกอะไรกับเขาอยู่ปะ
ตอนนี้ก็ นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆเลย
อ่ะโอเคถ้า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 นิด
แต่ก็ถ้าพูดคือคือขุดขึ้นมาก็ก็รู้เรื่อง
ก็ได้อยู่ก็รู้เรื่องอยู่ใช่ไหมได้อยู่โอเคได้เพราะบางทีถ้าเราเอาเรื่องคนเก่ามาข้อเสียอย่างที่ครูเบลบอกคือถ้าเรายังไม่เรายังเรายังก้าวข้ามโมเมนต์นั้นไม่ได้อะบางทีมันทำให้เราเจ็บขึ้นมาอีก
ใช่ ครับ
นะคะเราต้อง ต้องชัดว่านี่คือจินตนาการเมื่อจบแล้วให้เราชี้ลงไปว่าเฮ้ยมันจบไปแล้วใช่ไหมคะสองข้อเสียของมันคือว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรแล้วอย่างครูให้นึกถึงแฟนเก่าที่ที่เลิกไป
อืมได้ได้
เออมาคิดตอนนี้ครูหัวเราะเฮ้เฮ้เฮ้ดีซะอีกออกไปได้นึกออกไหมคะมันมันคนละความรู้สึกฉันต้อง make sure ว่าอารมณ์เนี่ยมันถูกต้องกับสิ่งที่เราต้องการหาหรือเปล่า โอเคถ้าคุณคิดถึงคนคนนั้นปุ๊บ กับคนดูล่ะ
ก็ต้องมีคนร้องไห้ถ้าฟังเพลงนี้มันต้องแบบ
คุณต้องการให้เขาทำไม
แบบว่าขนลุกอ่ะแบบขนลุกในเพลงนี้ <laughs> แบบบอกไม่ถูกอ่ะแบบร้อง
ฉะนั้นคุณอยากให้เขา อยากให้เขาทำไมคุณต้องการให้เขา
ถ้าถ้านั่งถ้าคนดูนั่งมองต้องแบบ ค้างเลยอ่ะถ้า
อินไปกับคุณถูกไหมคะคุณต้องการให้เขาอินไปกับคุณฉะนั้นต้องการให้เขาแชร์ความคุณต้องการแชร์ความเจ็บปวดของคุณให้เขาให้เขาได้ให้เขาได้รู้สึกแบบเดียวกับที่คุณรู้สึก
ใช่ต้องแบบรู้สึกถึงอินเลยอินเลย ใช่
นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการให้เขารู้สึกแบบที่ผมได้รู้สึก โอเคมีอะไรอีกคะ
อืม
ภาวะความรู้สึก
อารมณ์
อารมณ์
สภาวะอารมณ์รู้สึกอะไรก่อนร้อง
อารมณ์ เจ็บปวด
เจ็บปวดใช่
เจ็บปวด
แบบโง่โง่มากอะไรเงี้ย
โง่ โอเคโอเคนะคะแล้วก็ character คะ
character น่าเป็นผู้ชายที่ ร็อกร็อกหน่อยอะแบบ
อืม
คือทำนองเพลงมัน
อืม
มันแบบมีจังหวะที่แบบสามสี่มันร็อกอะครับแบบ
อืม ใช่ นั้นอืม
แล้วแบบเวลามันเค้นอารมณ์ออกมาอารมณ์อารมณ์แบบเจ็บปวดพวกเนี้ยมันจะแบบดีอะ
โอเคเอ่อ เอ่อคำว่าเค้นอารมณ์มันมันมันอาจจะดูเหมือนเราแบบพยายามเกินไปมันจะสามารถทำให้เราไปดูเวอร์ได้
อ๋อ
จินตนาการจนเราเห็นภาพความรู้สึกได้ยินเสียงวันนั้นที่เขาทิ้งเราไปเขาพูดคำไหนกับเราได้ยินเสียงตัวเองที่พูดว่าทำนี้กับเราได้ยังไงเติมภาพเข้าไปอีกเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินจากไปกับผู้ชายอีกหนึ่งคนแล้วแบบ
แค้นอะ
เออจนจนเรารู้สึกอ่ะฉะนั้นพอเรารู้สึกเดี๋ยวเราออกไปเองไม่มีคำว่าเค้นอารมณ์เค้นอารมณ์แปลว่าเราไม่ได้รู้สึกแล้วเราบีบมันขึ้นมาพอเรารู้สึกเราใส่ระบายผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ค่อยๆพูดมันบอกทั้งหมด มันบอกบอกทั้งหมด นะคะทีนี้หนึ่งอย่างคือ คุณดูนะคะสามลองดูเพลงนี้ดูนะคะมันมีสามท่อนเนี่ยที่ร้องเหมือนกันหมด หน้าที่ของคุณต้องไต่ระดับ ไต่ระดับแปลว่าอะไรคะ เหมือนถ้าคนหนึ่งบอกว่า สมมติคุณนั่งคุยอยู่แล้วบอกว่า แม่งเจ็บว่ะ ครูพูดได้คำเดียวซ้ำๆกันสามครั้งแบบว่าเฮ้ยแบบ แม่งเจ็บว่ะ ครั้งที่สองครูอาจจะพูดว่า แม่งแบบ โคตรเจ็บเลยอะ ปึกขึ้น อันสุดท้ายครูอาจจะแบบแม่งเจ็บมากเว้ยปึ้ง สร้างความหลากหลายให้ทุกครั้งที่คุณลองซ้ำให้ได้ อย่าลองซ้ำด้วยแบบเดิมขึ้นขึ้นขึ้นและขึ้น อันสุดท้ายจะจบด้วยขึ้นพีคหรือจะจบด้วยการจำนนยอมแพ้ได้หมด นะคะเคลียร์ไหมคะนั้นการที่คุณใส่ลงไปอยู่ตรงกลางใจอยู่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มีเนี่ยคือ ไม่เคยคิดเรื่องนี้คือคุณอาจจะร้องด้วยความซื่อๆของคุณเจ็บจริงอยู่ตรงกลางใจนี้อาฆาต ไม่เคยคิดเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วสุดท้ายคือเสียใจ
ให้เขารู้สึกผิด ให้เขารู้สึกผิด
เนี่ยนึกออกไหมคะทุกครั้งที่ร้องผู้หญิงคนนั้นต้องยืนอยู่ตรงหน้าคุณเสมอ เขาต้องยืนอยู่ตรงหน้าคุณต้องการให้เขาอะไรเจ็บใช่ไหมคุณต้องการให้เขารู้สึกผิดใช่ไหม มองลงไปที่หน้าเลยว่าเขารู้สึกผิดไหม เห็นว่าเขาแบบจ่อยลงไปหรือเปล่าหรือเขาแบบ แล้วไง นะถ้าเขาแล้วไงมันยิ่งทำให้คุณเจ็บแล้วคุณยิ่งมีพลังร้องมากขึ้นกว่าเดิม
อืมใช่เลย
เขียป่ะ
ครับ
อยากแนะนำอย่างถ้าสมมติว่าเราจินตนาการสมมติว่าอย่างเยาวชนบางคนไม่มีไม่ไม่มีความรักไม่มีแฟนอย่างเงี้ยค่ะแต่สมมติว่ามันเป็นเป็นโหมด in love เงี้ยเราจะมีคนที่เราแบบในฝันบางอย่างเด็กผู้หญิงทุกคนหรือผู้ชายก็มีนะคะแต่สมมติว่าเป็นแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันเจ็บมากถูกไหมคะครูเคยแบบ เทียบเคียงเป็นเรื่องที่เราเข้าใจก็ได้นะเป็นเรื่องครอบครัวก็ได้ สมมุติว่าแบบ ครูอาจจะ ถ้าสมมติว่าครูพ่อครูยังอยู่มูลความจริงคือพ่อครูเจ้าชู้มากแต่จริงเขาไม่เคยทำให้ครูเจ็บช้ำอะไรมากมายขนาดนี้ค่ะแต่มีความเป็นไปได้ไหมที่เขาครูคิดว่าโอ้ถ้าวันหนึ่งทุกคนในบ้านรู้หมดแล้วครูรู้คนสุดท้ายว่าพ่อครู มี อะไรบางอย่างที่อีกครอบครัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้เจ็บเป็นคนสุดท้ายที่ได้รู้ความจริงอะเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงอะก็ได้
แต่ว่าเวลาจินตนาการต้องเลือกเรื่องที่เราเชื่อค่ะ
นะคะ
ถ้าอย่างครูอย่างเงี้ยพ่อแบบ
ใช่ พ่อไม่มีมูล
พ่อไม่มีมูลเลย ก็ไม่สามารถเอามาจินตนาการได้ อาจจะต้องจินตนาการเทียบเคียงเรื่องอื่น เช่น วันหนึ่งครอบครัวทั้งครอบครัวย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับน้องสาวครูแล้วปล่อยให้ครูอยู่ประเทศไทยคนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกแล้วทิ้งฉันหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มัน
ง่ายๆเลยเช็คใจตัวเองอะค่ะ
เทียบเคียง
เราซื่อสัตย์กับใจไหมเราเชื่อจริงไหมแล้วมันจี๊ดจริงไหมถ้ามันไม่ work อย่าใช้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเมย์ก็ต้องกลับไปคิดว่าถ้าผู้หญิงคนนั้น work อยู่ใช้ค่ะไม่ห้ามใช้เรื่องอดีตก็ได้ค่ะไม่ห้ามแต่ต้องเออใช้ใช้ใช้ได้แน่ๆนะถ้าไม่ได้เปลี่ยน
ได้
เออ
แต่แต่ของเมย์ครูว่ามันมีอะไรที่จี๊ดกว่านั้น
โอ้มีเยอะครับ
อืม
<laughs> แต่ว่า
หมายถึง หมายถึงว่าถ้าแฟนเก่ามันไม่ work อะค่ะ ถ้าเรามีแฟนอยู่ปัจจุบันจินตนาการถึงแฟนปัจจุบันเราก็ได้
ครับ
ยิ่งคนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปแล้วโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่อะ
อืม
อ๋อ
แล้วแล้วเพลงมันน่ะเนื้อเขาดีอยู่แล้วอะเมย์มันแบบโอ้มันเจ็บแบบ อยู่ตรงกลางใจเจ็บมากๆอะค่ะเจ็บปวดอะรวดร้าวเลยอะอืม
ครับ
ฉะนั้นความรู้สึกของตัวละครนี้มัน มันคืออะไร ถ้าถ้าเราจะใช้คำที่มันมันโดนใจแล้วเราอยากเล่นจริง
ถ้าแบบ แบบ แบบเสียแบบว่ายังไงเจ็บปวดรวดร้าวแบบโง่โง่โคตรโง่เลยใช่
เออ เออเออ
อืม
เออโอเค
ใช่
โอเค
โอเคค่ะเพลงต่อไปค่ะอยู่ต่อเลยได้ไหม
เอ้ย
เหมาะกับแม็กนะ
เหมาะนะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ถามเลยแล้วกัน
อ้าว
ต้องอ่านเนื้อไหม
ทุกคนรู้รู้เนื้อเนาะ
เออ
โอเค ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งร้องให้ใคร
ร้องให้คนที่รักเขาอาจจะเป็นแบบแฟนที่เพิ่งคบกันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ยังแบบเพิ่งคบกันอยู่อะครับ
อ่า
กับคนดูก็ชัดเจนมากเลยนะ
คนดูครับก็ก็อยากให้แบบ
คนดูล่ะคนดูเราจะร้อง ให้เขาทำไม
ต้องการอะไรเลยอ่ะ
อ่าใช่ให้เขาบอกอยู่ต่อหรือว่ารักเชียร์เราแบบชอบโหวตเราอยู่
อ่
ให้ผมอยู่ต่อ
ต่อเลย
าถูกต้อง
นานๆนะ
ให้ผมอยู่ต่อ
เราอยากเราอยากเห็นหน้าเขาเป็นแบบไหนคนในจินตนาการ
อยากให้เขาแบบ โอเคอ่ะอยู่ก็อยู่อะไรเงี้ย
อ่า แล้วแล้วคนในเวทีคนในหอเราอยากให้เขา
โอเคโหวตก็โหวต
มันจะไม่ใช่แค่นั้นนะลูกเราอยากเห็นเขาแบบกระดาษแบบบดเลยอย่างเงี้ยนะคือนั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็นแบบนั้นต้องมีแบบเสน่ห์ที่ทำให้เขาทั้งเขินทั้งรู้สึกดีนะคะอ่ะต่อไป
อ่า
เลยสักนิดว่า